เอาละครับผมกลับมาผม Book นะครับผมโอเค ในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Minecraft part ที่สองกันนะครับเล่นอะไรดีวะ เราจะมาทำ ไม่ทำฟาร์มดิ อ่าเราจะมา ทำเหมืองกันนะครับผม เราจะขุดหาแร่กันนะครับผม ตอนนี้ก็อาหารก็เพียงพอต่อการกินพอสมควรนะครับ ไป เอ่อต้องใช้จะเป็น pickaxe หิน เข้ามานิดๆหน่อยๆ โอเคครับมา เริ่มกันเลย ปั๊บ อ้าวลืมไป โทษทีลืมไปว่าจะทำเป็น torch โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอละสี่แปดอัน ปึ๊บ การทำเหมืองนะครับแนะนำให้เอาพวกอุปกรณ์ พวกนี้ไป ด้วยนะครับ พวกไม้หรือหินเนี่ยก็ถ้าช่วงแรกก็เอาไปเลยนะครับผม โอเคครับเราขุดเหมืองดีกว่า โอเคเดี๋ยวขุดไปถึง ดูดิตอนนี้ Y อะไร ตอนนี้ Y หกสิบสามนะครับผม อืมเดี๋ยวจะขุดไปถึง Y ห้านะครับ จะถึงไหมไม่รู้นะ หรือจะเป็น Y สิบสองก็ได้นะครับ Y สิบสองจะเจอเลมอนง่าย กว่า Y ห้านะ Y ห้าจะเป็นเจอพวกแร่อื่นเยอะมากเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะทำทำเหมืองใน Y ห้ากันนะ ก็ไป Y ห้ากันเถอะ โอเคเดี๋ยวตัดคลิปไป เออเออพอดีเมื่อกี้มี creeper ตกลงมาตายหาไปเลยเอ้ยจริงดิจริงดิ ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไม้เอาไม้เอาไม้เดี๋ยวนะเอ้ยเหล็กเหล็กกู เหล็กผม เอ้ยจริงดิ เอ้ยไม่เอานะ เออเล่นนี้สิ อ่าเมื่อกี้อาจจะหายไปเยอะเลยนะ เอาจริงดิไม่ได้ดิโก้ เอ้ยมีขวานนี่ว่ะเอาขวานไปกัน เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะอย่าเลยโอ้ลาวาโอ้ย ต้องหาใหม่แล้วครับผมต้องหาแร่ใหม่แล้วล่ะผมว่า โอ้ไม่น่าเลยเมื่อกี้เจอ dungeon แล้วก็ไม่ได้ปิดทางเอาไว้นะเสียดายขอโทษเมื่อกี้ผิดเอง โทษทีครับโทษทีโทษทีโอ้ยไม่น่าเลยกู ไม่น่าเลยโอ้ my god โอ้ไม่ต้องคิดโอ้ยยังเหลืออยู่เหลืออยู่ไปเร็วบุกไปเร็วโอ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่ โอ้ยเหลืออยู่ยังเหลือทานอยู่เว้ย โอ้ได้อยู่นะครับได้อยู่ อาหารไม่หายก็ถืออุ้ยเหล็กไม่หาย เหล็กผมไม่หาย โอ้ปิดทางก่อนเลยอันนี้อุ้ยอุ้ยคุยเกาะยังไม่หายอุ้ยยอดมากครับยอดมาก โอเค อ่างั้นก็ อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยอยู่ครบเลยนี่หวะของครบเลยนี่หวะอุ้ย โอ้พระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าช่วยผมได้ไว้แล้วโอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยลืมไปนะเมื่อกี้ว่าไม่มันไม่มีอันไม่มีโล่ โอ้ยย่อเกือบเกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้วเกือบเผาโดนลาวาไปแล้ว โอ้แต่แต่ทอดหายหมดเลย โอ้เจอเหล็กด้วยอันนี้อยู่ วาย สิบสองนะครับงั้นเราจะทำทางกั้นไว้ก่อนแล้วกันนะ วาย สิบสองเป็น วาย ที่เจอแร่เยอะก็จริงครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสเสี่ยงนะครับเพราะว่า เพราะว่าอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามักจะเจอเหมืองนะครับ วาย สิบสองมักจะเจอเหมืองแถมเป็นเหมืองที่มักจะมีลาวา อันตรายด้วยนะ โอ้ยเสียดายว่ะทอด ทอดผม ทอดหายหมดเลย ก็หายไปนิดนึงครับไม่เยอะมากครับแต่ก็ เยอะอยู่พอสมควร ขอปิดทางก่อนนะครับผม ตอนนี้เราจะไป วาย ห้ากัน อ่าถามว่า obsidian เนี่ยจะ โอ้ยเกือบตายแล้วไง เกือบเกือบ โอเคเดี๋ยว ปิดก่อน นั่นจะเป็นท็อตหายจะบอกว่าใช่ใช่ท็อตหายนะครับตัวนี้ท็อตหาย โอเค ทำใหม่ครับทำใหม่ไม่ไม่ไม่ยากครับท็อตเนี่ยไม่ยาก โอเคครับ อุ้ยเมื่อกี้ลืมลืมไปเลยว่าไม่มีไอ้นั้นครับไม่ชุดเกราะไม่มีพวกเนี้ยลืม ตอนแรกคิดว่าคลิกขวามันก็คลิกกดคลิกขวาแล้วตุ้มไปเลย <laughs> เออ เออ ตอนนี้ก็อยู่ที่ วาย หกนะครับตอนนี้เราจะไป วาย ห้ากันเออถึงแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไงบ้าง อ๋อโอเคถูกแล้วครับถูกแล้วนี่นี่ จุดนี้ วาย ห้า โอเคครับ โอเคขอปิดสาม อุ้ยเมื่อกี้ช็อกเลยนะตายหาช็อกเลยนะ ช็อกเลยเมื่อกี้ช็อกเลย โอเคครับมาเรามาขุด เหมืองเถอะ อ่า อ่านี่ครับวิธีทำเหมืองของของ วาย ห้านะ ก็จะเป็นเงี้ยครับ เนี่ยครับวิธีทำเหมือง อ่า อ่า ช่องนี้จะไม่ขุดนะเราจะเอา แล้วก็ ปั๊บปั๊บ แล้วก็ฐานปั๊บปั๊บโอเคครับผม เรามา เริ่มทำเหมืองกันเลยครับผม อุ้ยเมื่อกี้เกือบร้องไห้ <laughs> โอ้ยเจ็บสุดๆแรกสุดๆอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าผมตัดตัดทิ้งอาจจะตัดทิ้ง โอ้ยอาจจะเหลือก็ได้นะ ขุดอยู่แล้วตุ้ม โคตรชอบเลยเมื่อกี้เป็น feeling ที่ชอบมากนี่แหละใน feeling ที่ผมชอบ ในการเล่น Minecraft ทั้งชอบทั้งเกลียดนะ เป็น feeling ที่ชอบแล้วก็เกลียดพร้อมกันเลยโอ้สุดยอด โอ้โห my god โอ้ my god เอ่อ pickaxe เหล็กอันนึง แล้วก็ pickaxe หิน เปลืองนะครับ มันเปลืองเหล็กมันเปลือง แล้วขุดไปข้างหน้าอีกสักสองสองชุด สองชุดสำหรับผมหมายถึงขุด จนกว่ามันจะพ้นระยะการขุดนะครับ นั่นคือสองชุดสำหรับผม นั่นคือหนึ่งชุดนะเนี่ยหนึ่งชุดแล้ว ก็อีกสักชุดนึง เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอีกแล้ว เอ่อไม่ต้องคิดมากครับ เราอยู่แถววายเราอยู่แถวเนี้ยมันได้ยินเสียงแน่ๆเพราะว่าข้างบนหัวเราเป็น dungeon เป็น dungeon โหดซะด้วยนะ creeper เมื่อกี้ตุ้ม โอ้มันดี โอ้มันเลยมันเลย จะร้องดังก็ไม่ได้จะโดนด่า คือโอ้เจ็บปวดรุนแรง รู้แล้วว่าทำไมเขาไม่ค่อยชอบอะ เจ็บปวดจากภายใน โอ้ย ปกติผมไม่ค่อยโดนนะ พวก creeper เนี่ยมักจะระเบิดแล้วไม่ตายกัน โอ้ยนี่เป็นหนึ่งใน โอ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย โอเคครับ มา อ่ามันก็จะเริ่มขุดจากตรงนี้นะ ตรงไปเรื่อยครับ ตรงไปเรื่อยจะมันเป็นเทคนิคการขุดนะ เทคนิค เทคนิค โอเค ท็อตจะหมดละหามเลย โดนอัดเมื่อกี้ฮอตโอ้ทานทาน โอ้ย เล่นไหมครับเนี่ยแร่แร่บางชนิดชิ้นเนี่ยมันก็จำเป็นนะ แต่พอเวลามันผ่านไปมันจะไม่ค่อยจำเป็น เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะรีบขุดเก็บเอาไว้นะครับ ถ่านเนี่ยถึงมันจะ มันเป็นสิ่งที่ถึงจะ เรียกว่า ใช้ดีมาก มัน เวอร์ชันใหม่เนี่ย diamond เนี่ยเอาแค่ชุดเกราะกับอุปกรณ์แค่นั้นพอเลยไม่จำเป็นอีกแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเยอะเลย diamond เพราะว่ามันจะมีแร่อีกแร่หนึ่งก็คืออะไรวะจำชื่ออะไรไม่ได้ netherite เออ netherite เดี๋ยวมันเป็นแร่ที่ ที่ทนที่ทนมากทนทนลาวา คือโดนลาวาแล้วไม่ไม่หายนะครับ จะไม่เหมือนกับ item พวกนี้ที่โดนลาวาแล้วหายไปเลย เฮ้ยอะไรตกใจ เฮ้ยเหมือนเสียง creeper เลยเอ้ย ผมเกลียดจริงๆ เวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่นะครับ หนึ่งจุดสิบหก เนี่ยเขาปรับให้ มี monster เกิดง่ายเยอะมาก มันเอาไว้ฆ่าคนนะชัดเลย โอ้ยขุดไม่ได้เว้ย โอเค โอ้เสียงซอมบี้ดังมากเลย ซอมบี้เด็กซะด้วย เอ้ยไม่มีดาบ ลืมทำดาบ อืม ขุดไปเรื่อยครับ อย่าคิดมาก การหาแร่มันไม่ได้หาง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะมาหาแร่ในรอบรอบนอกให้นะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะขุดทั้งตรงนี้เป็นโล่งไปเลย ไม่มีอะไรจริงเหรอวะ เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้เจอเหล็กครับ เจอเหล็ก ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรครับตอนเนี้ย เนี่ยเหล็กก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เวลาผ่านไปแล้วมันจะไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆเรามีของเยอะแล้วมันจะไม่ค่อยจำเป็น แต่มันจำเป็นในการสร้างพวก hopper อะไรพวกนี้มากกว่า สำหรับผมที่ไม่ค่อยทำฟาร์มพวกนี้ก็ไม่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 ได้ค่อยจำเป็นอะไรมาก redstone นะครับ redstone ก็เอาไปทำอ่าพวกวงจรไฟฟ้าพลังงานพวกนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมทำไม่เก่งนะครับ ผมไม่เก่งวงจร แต่พอรู้เรื่องวงจรไหมก็พอรู้นะ ว่า redstone ไปได้กี่บล็อกอะไรยังไง เอ้ยแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดที่เราต้อง ผมก็ดูเขาเอาพูดง่ายๆทำฟาร์มเหล็กทำฟาร์มพวกนี้ก็ไปดูฝรั่งเขาทำอะไรยังไง ไม่ได้คิดเยอะ มีให้ดูก็ดูไปเถอะจริง อืม ไม่มีแร่เลย สิ่งที่ต้องการตรงนี้คือ diamond นะ diamond เนี่ยถ้าคุณเจอแบบเป็นกระจุกเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำอย่าเพิ่งขุดนะครับ อย่าเพิ่งขุดแบบอ้าวเจอสิบก้อนขุดสิบก้อนไม่เอานะ ผมแนะนำให้ขุดประมาณห้าก้อนครับ สามก้อนแรกเอาทำเป็น pickaxe อีกสองก้อนทำเป็นที่ enchant นะครับ เอาไว้ enchant หาของที่ต้องการ หา fortune พูดง่ายๆคือ fortune มันจะทำให้ได้ diamond เพิ่มขึ้น ผมก็ทำอย่างนี้ครับ มันเลยมีพวกผมเลยมีพวก diamond เยอะมาก อืม อ่าพัง อ่าโอเคหมดละ ใช้ pickaxe เหล็ก ไม่ค่อยอยากใช้นะ ผมเป็นคนที่งก เอาง่ายงก งก pickaxe เหล็กมากเลย อุปกรณ์ขุดเนี่ยงกชิบหายเลย ผมเป็นคนที่ชอบลงเหมืองนะ ทำเหมืองเนี่ยสนุกดี เอามีแต่คนบอกว่าผมบ้า <laughs> ไม่ลงไปลุยไม่หายเลย เวลาผมเล่นกับเพื่อน ผมจะให้เพื่อนหาอาหาร ผมจะเล่นขุดแต่เหมืองนี่แหละ อยู่แต่เหมืองนี่แหละ ไม่เป็นไรเลย มันปลอดภัยนะ เพราะว่าเหมืองนี่มันปลอดภัยสุดยอดเลย โอ้เจอเจอเขาเจอเหล็กเจอถ่านด้วย เหล็กกับถ่าน ตอนนี้เราอยู่ในไบโอมอะไรวะ ลืม ผมก็จำไม่ได้ว่าไบโอมชื่อว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็น biome ที่เป็นภูเขา mountain พวกนี้ พวก biome พวกนี้มันจะเจอพวกแร่เหล็กกับถ่านเยอะมาก แล้วก็มีโอกาสเจอ emerald ด้วย emerald อืมทำฟาร์มดีไหมเนาะฟาร์ม emerald มันมีนะทำได้ครับฟาร์ม emerald ฟาร์มกระดาษก็อยากเอากระดาษไปแลก emerald มันปลูกง่ายเฉยแหละไม่ไม่ใช่อะไร เพราะว่ากระดาษมันปลูกง่ายนะ หรือจะทำฟาร์มเหล็กแล้วก็ไปแลก emerald ก็ได้ แต่เราไม่ไม่รวยเหล็กขนาดนั้นนะครับ ต้องมีฟาร์ม iron golem ก่อน เพราะว่า มันดีนะช่วงนี้ทุกวันนี้มันอัปเดตเวอร์ชันแล้วมัน เอ็น พี ซี มันรับซื้อของดีมากเลย ซื้อกระดาษซื้อนู่นซื้อนี่โอ้ยสุดยอดไปเลยฟาร์มแบบ emerald ซื้อสมุด enchant รัวๆเลย ถามว่าไปแล้วเอาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เคยซื้อ enchant กับ เอ็น พี ซี เลย โอเค ในคลิปนี้ต้องได้ diamond สักก้อนดี สักก้อนหนึ่งก็พอใจแล้ว diamond เจอแต่ redstone อะไรไม่รู้โอ้ เจอเหล็ก เอางั้นเราไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยมากลับมาขุด เดี๋ยวค่อยกลับมาขุดนะก็ได้ก็ได้ครับมันไม่หายไปหรอกยกเว้นมีระเบิด ภารกิจในวันนี้คือ diamond อ่าภารกิจใน อีเวนต์ diamond หา diamond ให้ครบห้าก้อน และไปนรกกัน อืม ถ้าเจอ diamond มันก็ไม่ยากครับเพราะว่ามันก็ได้เร็ว ความจริงไปลงเหมืองก็ได้แต่ว่าอันตรายนะครับ ถ้าคุณไม่กลัวตายหรือไม่ไม่ห่วงเลเวลก็ลงได้ แต่ผมห่วงถึงจะห่วงก็ตายไปแล้วรอบนึงเสียดาย ในเวอร์ชันเก่านะในเวอร์ชันเก่านะมันเลเวลมันไม่ค่อยสำคัญนะ พวกนี้เลเวลสำคัญมากเลย มันหาเร็วนะเลเวลแต่ก่อนมันหาเร็วมากเลยเลเวล อืมจะพังละทองเหรอ ทำรางรถไฟ มันครอสเล่นไหมฮะ ครอสไง โกเซนอ่ะโกเซนรู้จักไหม ซิจิฮาเลียสอ่ะยิงปู้ โอเคครับ ไม่เจอจริงๆนะ อ่ะถ้าพังก็กลับได้เลย โอเคครับโอเคโอเค ไม่เจออะไรเลย โอเคพังเรียบร้อย โอ้ก็ขุดมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับอ่าลืมมาขุดตรงนี้ฮะเดี๋ยว ค่อยมาขุดนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่า ในคลิปนี้ก็ได้แค่นี้นะมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปดูนั่นดีกว่า ลองไปดูตรงนั้นดีกว่าครับผมในดันเจียน ว่ามันจะมีแร่ที่ต้องการไหม ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง เฮ้ยดาบยังไม่ทำดาบเลยเออ ปั๊บ ปั๊บ ที่เหลือเป็น นี่ใส่ไป โอเคครับไปเลย วู้ฮู้ อ่าอย่างที่บอกครับว่าหินเนี่ยมันแรงกว่าดาบแต่มันชาร์จช้านะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับมันชาร์จช้านะครับ ก็ถ้าชอบบวกจริงๆก็ ดาบแนะนำดาบ แต่อยากแรงจริงๆก็ขวานไปเลยครับโป้โป้มโป้มจบเกมอุ้ยมีเหมืองทางนู้น เดี๋ยวลองไปดูหน่อยขอไปดูหน่อยนะครับ ไม่มีเกราะแล้วก็ห้าวอย่างนี้ก็ น่าจมลาวาจังเลย จมลาวาไม่น้อย จมลาวาก็สนุกเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวลาวาก็สนุกเหมือนกันนะนี่อ่ะ อุ้ยเหล็กเยอะมากเลย โอ้มาแล้วมาแล้วรางรถไฟกู ต้องได้รางรถไฟแล้ว power เร็ว power เร็ว เดี๋ยวอยาก เอ้ยเปลี่ยนภารกิจไหมวะไม่ต้องปิดไม่จบอินเตอร์กอนแล้วครับ เราจะสร้างสวนสนุกกัน power เร็ว เอ่อ ไม่มีอะไรจริงเหรอ มีแต่เหล็กมีทองไม่เอานะอุ้ยถ่านใช้ได้ครับมีถ่าน เหล็กไม่มี diamond เลยเหรอ diamond ที่เป็นแรปเปอร์ไม่ใช่คนละคนละ diamond กัน โอเคครับ โอเคเหล็กไป บอกแล้วครับทุกแร่มีค่าครับทุกแร่มีค่าแต่ตอนนี้ไม่มีหาเลยครับ ตอนนี้ถือว่าถ้าถามว่าทำ เกาะคุ้มไหมก็ คุ้มนะก็คุ้มอยู่พอสมควรก็ยังจะเหลืออยู่ ก่อนอื่นต้องเออไม่เป็นไรเรามีขนแกะขนแกะมีแล้ว งั้นก็เหลือแค่เอ้ยถังทำน้ำถังน้ำไง คือ กับโล่อะครับโล่คนเอ้ยไม่ทำโล่หรอก โชว์ไม่ใช่โล่สู้เลย อืมโอ้ยชี skeleton แบบไหน อะไรมึงกู คิดเข้าฮิตคิดเข้าฮิต คิดได้เข้าฮิตนะจ๊ะ โอ้ย มาจากไหนวะโอ้มันเกิดมันเกิดตรงนี้มันมันมืดมันมืด มันมืดนะก็มันมืด ที่ที่มีความมืดมักจะมี monster นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามที่มันภาพมันมืดนะมันจะเกิดนะครับ เขามันก็เลยกลายการเป็นวิธีทำฟาร์ม monster ง่ายๆนะครับ มันมีอยู่นะฟาร์ม monster ทุกวันนี้มันทำก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ฟาร์ม monster เหรอน่าสนใจนะ คลิปนี้มันจะนานไปปะวะ โอเคงั้นขอขอขอตัวขุดแร่ในถ้ำตรงนี้แล้วก็ขึ้นบ้านเลยนะ อ่าเดี๋ยวขอขุดนี้โอเคไปเจอกันที่บ้านครับบ๊ายบาย อ่ะไปยังไม่ยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคไปเจอกันบนบ้านครับ โอเคครับผมก็มาถึง บนบ้านแล้วโอเค ก็ในคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากกดซับ บ๊ายบายครับเจอกันบาย